ยามเย็นนะที่ค่ายเพชรโกศลของเรา ช่วย อ่าลูกแก้ว อ่าลูกแก้วไม่ใส่รองเท้าเหรอ ใครครับเข้าใครเข้าไปเล่นตรงนั้น ใคร
จ้าเอ
อ้าว หนูหายใจไม่ออกนะลูกออกมาเร็วๆ
จะเปิดประตูแล้วก็ขับรถ
โอ้โห นะครับวันนี้เชฟมาจากขอนแก่นนะครับ เชฟของเรามาจากขอนแก่น มาเยี่ยมค่ายมวยเพชรโกศลของเรานะฮะ
สบายดี
สวัสดี อันนี้ของเราเป็นเมนูนะฮะเสือร้องไห้
เสือครับ ก้อยเสือครับ
เสือร้องก้อยเสือนะ
ก้อยเสือต้มเอ็นแก้วครับ
อ๋ออัน
กินกับเหล้า
สแก้ว
ยังมาถึงงูสวัสดิ์ ใส่ต้มมาต้มเนี่ยบ่มาให้ลูกพี่เด้มันบ่
งูสวัสดิ์อยู่ลาวนี่เขาเอิ้นตาลเต้นบ่
กำลังเดือดครับพี่น้อง
บัดซอยจู่ซอยใหม่
มาเด้อผู้ใดอยู่ไกลเด้อ
จักแนวไหน
โอ้ ว่ายังบ่ขาดดีว่า
ซอยจู่กับ
ใส่ตาลงบ่ ใส่หรอก ตาหวานเนาะ
อืม
แบบ
ล้วนๆนั่นแล้ว หมอหลังบ้านหมอทั้งสองหลัง อืม
หวานเนี่ยเนาะ
เพราะว่ามันเป็นแบบให้มันสะดุ้งยางนะ
ตายมา
มันตายมา เออ คนเป็นจะแต่ง
ใส่ตับใส่เครื่องในนั่นเลย
คราวนี้เขากินมื้อ มันเป็นลัก
บรรยากาศกำลังหวานแล้วครับตอนนี้
เอินเอินอันนั้นนะเอินจะลงนะ
หลงหลง หลง มาเด้อหลงเด้อ
เอาอันนั้นน้ำแน่ใส่อันเกลือไม่รู้ยังนี่พี่เกลือผมก็ใส่ไปเอาเกลือใส่นะ
บ่บ่ใหม่แล้วใส่พริกแต่ว่าใส่พริกคนยังบ่ใหม่ก็ยังหอม
ซอยตะไคร้ซอยนั้นลงใส่น้ำ
ใส่บาง
เออซอยตะไคร้
แบบผ้าแบบผ้า
อืม ล้วนๆมาเนี่ยกินดิบหลายกับมันเพิ่งหายท่านได้หายดีมันโอ้ย หักหลายก็ไว้เลย แค่เกลือเท่านั้นหนึ่ง เออเกลือน่ะที่ตรงนี้โอ้ย เออ นั่นละ หัวพริกต้องมีเกลือ
ลูกพี่เข้าใจว่าเสียงลูกพี่มัน
ไปนะ โอ้ยมันทุกแบบ
โอ้ยหอมเบิ้ล แซ่บแซ่บ บ่ฮู้ว่าสิเมื่อมื้อนี้ว่าซั่น
ว้ายเพิ่นมีงานได้เพิ่นว่าไปนำได้บ่ว่าซั่นห้วยมาแม่ว่า
ครับ คันฮู้สิให้จานเอาไอ้นั่นมาให้แล้ว
เอาหยัง
ไอ้หอยนางรมมาให้แล้ว โอ้ยไปเนาะ
วาย
มันอยู่ไสบ่ฮุงหน่วย
นั้นมีต้นนี้เอา
เอากินกรุงเทพก็ได้
ตำ
บ่พาบ่พาพี่ปูมานำเว้ย
ไม่เดี๋ยวเลย
บ่พาพี่ปูมานำ
ตายนะพะลุง นี่
กำลังหอมลุงนะสมัยเนาะ
ครับ
มาเที่ยวหน้าจังกินลาบเป็ด
ปีใหม่อยู่บ้านนะ
ทำไม่ไกลเลย พูดไปทำ ไกล ไอ้จัก ไปฝึกตำฝึก ยกไปเลย ตำตำ
บ่ได้อาบน้ำมันสิบ่แสบคิงบ่เฮ้ย
เฮ้ยจะไปตำไก่เจ้าของไม่ค่อยๆเหาะแล้วเนาะเห็นป่งตัว
แต่ว่าตามพริกแล้วแต่ว่าตามพริกแล้วนัวเมียแล้ว
เห็นเป็นเนาะ อืม มาต้นจับ ซอยสีให้ซอยสี
จะสามคน
ครับ
เราจะสามคนมัน
ซอยสีซอยสี
พี่เป็นนั่นเป็น แบบมา ยัง
เขาเขาเขาเอาเปลือยคักบ่นี่เขาเอาเปลือยคักบ่ เขาต้มมันละได
ต้มมาก
บ่ส่วนพี่ปูมานำเว้ย
ว่าบ่งู เห็นไอ้มิตรเนี่ยนั่นรถพอดีก็เลยว่าไปไสไปจันไปกับว่าเลยว่า
เออ
ไปกับเออก็ไปน้ำแนวว่าว่าไปกับลูกพี่เขาเมื่อคืนนี้แล้ว
เอางี้เลยเหรอเฮีย
พอดีเอาทีมงาน
ซอยซอยซอยมือหลดซอยมือหลด
ไม่
ที่มือหลดมือหลดเอาไว้พ่อกับเพื่อนเขาบอกหันกับซอยแบบบุญเลย
เอา แน่
ซอยซอย
พริกก็ต้องตำใหม่ๆพี่น้องสันบ่หอม
โอ้